สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับ Autoglym on Tour นะครับ ผมวัดจาก AAS Auto Detailing Centre แล้ว
วันนี้เป็นแขกรับเชิญนะครับผมซิตี้แบงค์จาก AAS Harley Davidson นะฮะก็วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่วัด
ที่นี่ครับผม Full Function
Full Function คืออะไรครับพี่วัด
ก็คือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ของคนรักรถนะครับ โดยจะมีทุกอย่างครบวงจรในที่นี่
ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนจะมีครบไปกว่านี้นะที่นี่ครบมากจริงๆครบยังไงนะเดี๋ยวเข้าไปดูบอกเลยว่าทีเด็ดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็ของเจ๋งๆเนี่ยมันมีเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรแล้วก็ที่นี่คือที่ไหน
โอเคครับผมกูดดี้นะครับก็เป็นผู้ดูแลที่นี่นะครับ สถานที่ตรงนี้เราก็เรียกว่า Full Function นะครับเป็นชื่อภาพรวม แต่เราก็จะมีหลายๆ department อยู่ในนี้นะครับ มีทั้ง Film Factory Fast Fresh เป็นร้านล้างรถ แล้วก็มี Fin Flavor เป็นคาเฟ่ส่วนฝั่งที่เป็นอู่ก็จะเป็นของ Full Function
ครับผม
ห้องที่เราอยู่ตอนนี้ก็ เรียกว่าเป็น เหมือน museum กึ่งกึ่ง waiting area เป็นแบบให้แบบมานั่งเล่นกันได้นะครับใช้บริการได้ก็จะมีรถของลูกค้านะครับ
ครับผม
แล้วก็เพื่อนๆ เอามาจอดกันไว้แบบอย่างซีรีส์เดือนที่ผ่านมาเราก็เพิ่งจบซีรีส์ Porsche GT ไป
อื
ตอนนี้เดี๋ยวเนี่ยเรากำลังเข้าเดี๋ยววันที่
ม
18เราจะเรียงเป็นซีรีส์ของ Ferrari
ก็เดี๋ยวยังไงจะขอรบกวนนะครับให้คุณกุ๊ดพาชมสถานที่
ได้เลย จะเข้ามาได้สองทางเมื่อกี้ที่ทางที่เราเข้ามาก็จะเข้ามาจากทางด้านในนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมีอีกประตูหนึ่งก็เป็นประตูหน้าเข้ามาก็จะ
ครับผม
ได้มาก็จะมีโต๊ะอาหารครับ ไว้จัดงานเลี้ยงกันได้อะไรเงี้ยฮะ
ชมตัวอาหาร ก็เห็นในห้องรับรองนี้นะครับ ก็มีรถสวยๆหลายๆคัน
ใช่
มีแนะนำ
คันนี้รักที่สุด
อือหือ
ก็เป็นรถGT3 RS นะครับ 997.2 นะรถของ
ครับ
AAS สีขาวล้อแดงสีแดงคันเดียวในประเทศไทย
อืม
ใช่ คันนี้ก็ โอ้โห full heavy option มากครับ full option สุดๆ ภายในสีแดงนะครับ แล้วก็เบาะ bucket ขับสปอร์ต อันนี้มัน
ครับ
มีน้อยด้วย ต้องบอกว่ารถAAS จริงๆน่าจะมีอยู่แค่ประมาณไม่ถึง 10 คัน
อือหือ
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็น่าจะ rare item ที่สุดแล้ว
ครับ
หายากแล้วก็ ราคาเมืองนอกก็ขึ้นสูง
ครับ
เมืองไทยก็ขึ้นสูง
ครับ
แล้วก็ขับสนุกมาก เพราะว่ามันเป็น The last RS manual แล้ว เป็น RS เกียร์กระปุกรุ่นสุดท้าย
อืม
Waiting area เราจะทำไว้ประมาณ 3 ที่อะครับเผื่อแตกต่างกลุ่มกันด้วย
อืม
พี่วัดมากับแบงค์อาจจะมานั่งเล่นกันตรงนี้อาจจะกลุ่มหนึ่งเขารอล้างรถอยู่ตรงนู้นก็จะได้แบบว่าไม่ได้ต้องรบกวนกันมากครับรับสั่งของแต่งรถได้
ครับ
อืม
พวกล้อพวกอะไรพวกนี้ครับเราก็สั่งตัดจากอเมริกาเป็นล้อ forged
หลักๆที่นี่เป็นล้อแบรนด์อะไรครับที่
เราทำล้อเป็นแบรนด์ของเราเองเลย
ว้าว
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆก็คือ ดีไซน์เนี่ยมันก็ออกแบบให้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็ตัวอลูมิเนียมที่ใช้ forged ทำก็เป็นของอเมริกาเครื่องตัดก็เป็น Haas ใช่ครับก็มัน ก็จะแบบอาจจะมีราคา นิดหน่อย
หน่อย
สูงหน่อยนึงครับแต่ว่าก็ได้ล้อที่มันแบบมีคุณภาพแล้วก็ลายตามตั้งใจ ใช่ครับหรืออยากจะติดโลโก้ของตัวเองอะไรก็ได้หมด
ก็ได้เหมือนกันอีก
ได้หมดใช่
ก็เท่าก็เรียกได้ว่าเป็น custom wheel เลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
custom wheel
ใช่ครับ แล้วก็ ถัดมาก็มี pool โต๊ะพูล
อ่า
แบบไม่ได้หยอดเหรียญ ก็
เล่นได้เลย
เล่นได้เลยเล่นได้เลย
<laughs> เล่นได้เลย
ใช่ครับ มีโต๊ะ
อันนี้ก็สั่งทำเป็นพิเศษเลยป่ะครับ
อันนี้ก็ใช่สั่งทำของมีแบบลายโลโก้สกรีนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
สนุกมากฮะที่แค่เดินเดินเดินแค่โซนเดียวแบบสนุกมากเลยเดินดูแบบ
เดินเพลิน
happy ครับ
ในส่วนนี้ก็จะเห็นว่า เรามีมอไซค์ที่จอดไว้ด้วยนะครับก็อีกหนึ่งธุรกิจของนี่ก็คือรับบริการรับฝาก จอดรถนะครับแล้วก็มีบริการล้างมอเตอร์ไซค์ด้วยล้างเคลือบ
อืม
Okay.
มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องแปลกมากคือคนติดต่อมาเคลือบมอเตอร์ไซค์อ่ะเยอะกว่ารถยนต์
ครับ อ้าวเยอะเยอะตอนนี้
ใช่เยอะกว่ารถยนต์อีกเขาอยากล้างแบบถอดกันหมดเลยครับ
อ๋อ
เข้าใจครับ
ใช่เขาจะแบบเหมือนถอดน็อตออกมาล้างแกะ
detail
อะไรเขาเหมือนมีคนสนใจเรื่องพวกนี้มาก
เพราะว่าโดยปกติอะมอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นรถ fairing อะล้างได้แค่
ครับ ใช่
ภายนอกถ้าไม่แกะแล้วก็ ความ detail ในการแกะมันค่อนข้างยาก
แล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนลูกค้าที่เป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะพร้อมที่จะจ่ายเงินเยอะด้วย
เพราะทางที่นี่เองก็มีช่างชำนาญด้านนี้อยู่แล้วนี่ไม่มีปัญหาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ครบ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
บางคนอาจจะมองข้ามไปนะฮะเซตนี้นี่ผมเรียกว่า 4 King เลยนะ
โฟคิงโฟคิงครับ
4 King เลยนะ
1199อันนี้ไม่จี๊ดมากอันนี้จะเป็น ตัวนี้เป็น Desmosedici ใช่ไหมครับแล้วอันนี้ก็เป็น Superleggera 2คัน
โห
อืม
เบามากมันจะมันมอไซค์นี่แบบพอมันเป็นไอ้ Superleggera นี่มันเบาแบบ
ใช่
เบากว่าตัวธรรมดาแบบเยอะ
เหมือนคันนี้ผมยังไม่เห็นเหล็กในรถเลยมันคาร์บอนไฟเบอร์ตั้งแต่ล้อ <laughs> ยังไม่เห็นเหล็กเลย
ท่อเป็น Inconel ด้วยครับ
โห
ใช่มันจะเบามาก นี่ก็บริการรับฝากจอดไว้ใช่ครับแล้วก็มีบริการชาร์จแบตให้ดูแลล้างให้
ครับ อ๋อก็เท่ากับว่าเราเป็นเป็น
Hotel
bike motel ด้วยเป็น
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นแบบเหมือน
Yes.
ใช่แล้ว
รถยนต์ด้วย
ใช่ครับพูดถึง hotel ก็เดี๋ยวพาไปดู ก็นะครับพอเราเข้ามาปุ๊บก็อย่างแรกเลยที่นี่ก็จะเปิดแอร์นะครับแล้วก็เป็น rate 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
บริการรับฝากจอดรถก็จะมีหลากหลายแบบเนาะยกตัวอย่างอย่างเช่นแมคลาเรนคันนี้นะครับจะเป็นการจอดแบบไม่เคลื่อนเลยนะครับถ้าไม่เคลื่อนเลยเราจะมีการลอง
รอ
ยางตรงนี้ให้ด้วยไม่ให้เกิดเป็น flat spot นะครับ
โอ้โห
ใช่ไอ้นี่ไอชิ้นพลาสติกที่เห็นเนี่ย
อ่า
ชิ้นละ 9,000 นะ
ก็คือมัน support ไม่ให้ยางเหมือนถูกกดทับถูกไหม
ไม่ เกิดแบบใช่
Yes.
คันหนึ่งเลยใช้8ชิ้น ใช้8ชิ้นใช่แล้วก็รถแต่ละคันก็จะมี charger ของใครของมัน
ครับ
ไม่สลับชาร์จ
ครับ
charger ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็น Genesis นะครับมันก็จะ เรียกว่าเป็นพัฒนาไปกว่า CTEC อีกขั้นหนึ่งคือพวกนี้มันจะชาร์จแบตทั้งพวกลิเธียม
Yes.
AGM โดยที่มันไม่บวมได้สามารถเสียบทิ้งไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงบริการจอดก็มีหลายรูปแบบแล้วแต่
ครับ
customize ตามใจลูกค้าบางคนก็ไม่จอดทิ้งให้วนให้ เราก็วนให้ด้วยคำว่าวนรถให้นี่ไม่ได้เอาออกไปขับข้างนอกนะครับก็คือวนในลานจอดรถเพราะลานจอดรถเราใหญ่ก็จะวนซ้าย5รอบขวา5รอบให้เพื่อให้พวกโช้คอัพ
อ่าฮะ
bushing ยางมันได้
Okay.
อือฮึ
ออกจากการนวดหน่อยนะครับ
ออกกำลังนิดนึง
เราก็ใช่ถ่ายวิดีโอส่งให้ลูกค้าเสร็จก็เอากลับมาล้างแล้วก็เอากลับมาเก็บ
ครับ
เดี๋ยวถัดจาก hotel area
เชิญข้างนอก
ไปดูด้านนอกดีกว่า
สิ่งที่แบบภูมิใจนำเสนอสุดก็คือพื้นของ Service Area ของเรานะครับก็จะเป็นพื้นแบบลายไม้แล้วก็จัดเซตไว้ให้แบบ สมมุติเป็นลูกค้ารถมา service ที่นี่อยากจะนั่งดูรถตัวเองตอนทำก็สามารถ
ครับ ได้เลยเหรอครับ
นี่ถือว่า
โอ้โห
ดูเนี่ยจริงๆเนี่ยพื้นเนี่ยคือพื้นแบบพื้น
เออ
indoor เลยนะ
ใช่ใช่
พื้นแบบ
คือมานั่งดูนี้ได้ใช่ครับService
ห้องรับแขกเลยอะ
Area สำหรับ มี service ทั่วไปแล้วก็มีเรื่องของการ
ครับ
modify ด้วยอย่างคันนี้ก็เพิ่งมาใส่ท่อไทเทเนียม ที่เห็นเมื่อกี้นะครับนี่เพิ่งใส่เข้าไป
อ๋อตัวเมื่อกี้ที่แขวนอยู่ด้านในใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้แต่อันนี้เป็น488 เดี๋ยวเราเนี่ย F8 รอใส่คันต่อไป
ว้าว
ใช่ ช่างเราก็ เป็นช่างได้รับการอบรมแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีหัวหน้าทีมชุดเป็นฝรั่ง
ครับ
คอยมาดูแลเรื่อง Service Area ด้วย
ครับผม
ก็ในส่วนของด้านทางเข้ามาเลยก็จะมี บริการนะครับล้างรถเคลือบสี อันนี้เราก็จะตกแต่งช่องล้างรถของเราเนี้ย
ครับ
ได้ inspiration มาจาก garage ของแบทแมนบรูซเวน
โอ้
อ๋
ก็จะเป็นแบบถ้ำ
โห
อ
จอดรถของเขา
อ่าฮะ
ใช่นี่ก็จะเป็นไฟ LED ทั้งหมดนะครับมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างนะครับให้การทำความสะอาดแบบมองเห็นชัดเจนมีทีเด็ดอีกนิดนึง
อ่าฮะ
สำหรับ รถลูกค้าที่ชอบดูรถตัวเองตอนล้างเป็นไหมบางคนเป็นชอบไป
อ๋อ
ใช่
ชอบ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 
ยืนดูครับแต่มันจะเปียกก็เลยทำช่องนี้ไว้
อ่าฮะ
คือ
อ๋อ
มายืนชิดกระจกได้เลยมองยังไงก็ไม่เปียกส่องดูรถตัวเองได้เลย
สนุกเหมือนกันนะ
บางคนเขาชอบดูจริงๆ
ครับ
ชอบดูรถตัวเองตอนล้างนะครับก็สามารถมายืนดูนี้ได้
จะบอกว่ามันเป็นความ addict อย่างหนึ่งนะเห็นรถตัวเองสะอาด
ใช่ใช่ โซนเป่าเช็ดแห้งนะครับก็จะเคลือบแก้วก็จะอยู่ตรงนี้นี่ก็
ครับ
shelf ผลิตภัณฑ์ของ Autoglym นะครับ
ว้าว
แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะใช้ของ Autoglym ทั้งหมดเลยตั้งแต่น้ำยา
ครับ
ล้างเคลือบ
อือฮึ
ฉีดยางแมกมาทุกอย่างใช้หมด
ทุกอย่าง
ก็ดูดฝุ่นไม่มีเครื่องของ Autoglym ขายเนาะ
อ๋อไม่
ไม่มี
ยังกำลังเดี๋ยวจะนำเข้าครับ
เอ้ย
เดี๋ยวรอดูครับถ้ายังไม่ครบ
ครับแล้วก็แกบอกว่าจริงๆเราก็ล้างหมด ไม่จำเป็นต้องเป็นซุปเปอร์คาร์
ใช่ราคาราคาเริ่มต้นนะเริ่มต้น
เริ่มต้น
500 บาท
ถ้าไปใช้บริการ500 บาท
500 บาทแล้วก็มีไล่แพ็กเกจขึ้นไปเรื่อยๆ
ที่นี่อะไรเด็ดครับถ้าเป็นกาแฟ
กาแฟ
ที่นี่อะไรเด็ดถ้าเป็นกาแฟต้องบอกเลยว่า คนขายฮะจะเด็ดที่สุด ไม่ใช่ แนะนำหน่อยฮะแนะนำหน่อย
คือตัวนี้จะตอนนี้จะเป็นพวกอเมริกาโน่
อเมริกาโน่
ครับ
เสาวรสค่ะ จะเป็นส้มเสาวรสกับกาแฟส้ม
เคยทานกาแฟส้มไหม
เคยทานฮะเอาหนึ่งแก้วครับผมขอหนึ่งแก้วครับ
หนึ่งแก้ว
เอาส้มอย่าง
ชอบทานเครื่องดื่มแบบนมไหมพวกแบบนมแบบ
มันจะมี
มอคค่าอะไรพวกนี้
ครับได้
ถ้าได้ลองให้ลองเอามอคค่าด้วยหนึ่งที่
ได้
ก็นอกจากจะมารอดูล้างรถแล้วเคลือบสีติดฟิล์มอะไรต่างๆนี้ก็มีคาเฟ่นะครับ
ครับ คาเฟ่ ใช่คาเฟ่
อลังมากนะฮะ
อีกหนึ่ง service ของเราก็คือ Film Factory นะครับก็บริการติดฟิล์ม
อือฮึ
กันรอย
ครับ
นะครับติดฟิล์มกรองแสง
อ่าฮะ
นะครับก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับฟิล์มแล้วก็รวมไปถึง wrap เปลี่ยนสีรถ
โอ้โห
สังเกตดีๆครับก็เราก็จะเน้นไปเรื่องของ area working ที่มันค่อนข้างจะสะอาดแล้วก็ตกแต่งให้มันแบบดูสไตล์สบายๆมีรูปด้านหลังสวยงาม
อืม
ครับอย่างคันนี้ก็
อันนี้ก็
เป็น Porsche GT3 RS ตอนนี้กำลังติดฟิล์มกรองแสงอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็ติดฟิล์มใสรอบคัน
อ๋อนี่ติดฟิล์มใส่รถคันเรียบร้อยแล้ว
ใช่เรียบร้อยแล้วใช่ครับใช่ครับส่วนคันนี้
โอ้โห คันนู้น
ก็เป็นPorsche Panamera นะครับอันนี้คือเป็นสี Crayon Grey
สีที่ผมชอบ
ซึ่งเป็นสี wrap เปลี่ยนสีจริงๆเดิมเนี่ยรถเป็นสี
อ๋อ
เทา ฟิล์มสี ถ้าดูกันจริงๆอ่ะคุณภาพดีขึ้นเยอะมากนะครับใช่กว่าแต่ก่อนเยอะมาก
กว่าแต่ก่อนใช่ไหม ครับ
ก็ถือว่าเป็นฟิล์มทางเลือก ถ้าไม่ได้อยากเป็นฟิล์มใสก็เดี๋ยวนี้ก็อยากเปลี่ยนสีไปเลยเปลี่ยนอารมณ์
ใช่ครับ ใช่ ใช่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 อย่างคันนี้ก็จริงๆออกรถมาสั่งเคยอนเกไม่ได้รอนาน
อือฮึ อ๋อ
ก็ไม่เป็นไร
มาข้างนอกเอา custom
รับที่มีไปก่อนรับที่มีไปก่อนกลับไปที่ร้านกาแฟไหมฮะ
ได้ครับ กาแฟน่าจะได้แล้ว
เชิญเลยฮะให้ชิมก่อนนี่กาแฟมาแล้ว อันนี้ก็เป็นเมนูที่เป็นกาแฟกับส้ม
อร่อยฮะ
ซึ่งตอนแรกๆที่ผมรู้จักเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแปลกมาก
ฝากไว้ด้วยนะฮะริมเกษตรตัดใหม่ของเรานี่เองฮะมาง่ายๆ
ครับ
Okay.
เส้นทางก็วิ่งมาทางเกษตรนวมินทร์ตมที่60นะครับก่อนจะเลี้ยวซ้ายไปลาดปลาเค้า
ครับ
ก็
ได้ครับ
ยังไงก็ขอฝากไว้หน่อยฮะว่าช่องทางการติดต่อของที่นี่มีอะไรบ้าง
ก็จะมีเพจ Facebook นะครับชื่อFull Function นะครับแล้วก็
ครับ
Instagram ก็เป็น Full Function BKK นะครับสองช่องทาง
ครับ
ได้ครับก็ฝากติดตามด้วยนะฮะว่าในอนาคตที่นี่จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมที่นี่ก็ฝากติดตามทางเพจได้เลยครับ
ได้เลยครับ Yes.
แล้วก็ที่สำคัญฮะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับของ AAS Auto Detailing Centre นะครับซึ่งตอนนี้เรามีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube แล้วก็ Instagram ครับเดี๋ยวก็ตามที่อยู่ด้านล่างนี่เลยครับ ยังไงวันนี้นะฮะขอขอบคุณ ที่นี่มากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ปี้มาก และผมก็ จะบอกว่าเดี๋ยวจะมาเป็นลูกค้าที่นี่แหละฮะเพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้แถวนี้มาก
ดีครับยินดีต้อนรับ
ครับผม
ครับขอบคุณมาก
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ